สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคที่การใช้งานแอปพลิเคชันรวมถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์กันด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างไอคอนแชทไลน์สำคัญนะครับ ไว้บนหน้าจอมือถือของเรานะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าแอปพลิเคชัน Line ของเรากันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของหน้าเลือกแชทกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังในหน้าแชทแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกแชทที่เราจะต้องการสร้างไอคอนไว้บนหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ เมื่อเลือกแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าแชทนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกเมนูการตั้งค่าที่จะเป็นขีด3ขีดอยู่ทางด้านบนขวามือนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าเมนูการตั้งค่านะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการสร้างทางลัดห้องแชทกันได้เลยครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีป๊อปอัพแสดงขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปที่ในส่วนของเมนูเพิ่มกันได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าจอการตั้งค่านะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมก็จะพาไปทุกท่านนะครับ ไปทำการตรวจสอบบนหน้าจอกันนะครับ โดยที่เราเข้าไปยังหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับก็จะเห็นในส่วนของ Line โผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเพิ่งได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมี Line อยู่ 2 อันนะครับ โดยก็จะมีอันแรกก็จะเป็น Line หลักของเรานะครับ แล้วอันที่2ก็จะเป็น Line ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วในขั้น ตอนการสร้างก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และในสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม SE IT Channel นะครับ